ถ้ามีโอกาสก็อยากลองขึ้นไปบนนี้สักครั้งค่ะใครที่เคยขึ้นไปแล้วก็มาบอกนุ้ยฮิตที่ว่าเขาเดินกันกี่ชั่วโมงได้แล้วว่าเดินยากไหม
ตรงนี้ก็คือวัดเขาแดงฝั่งตะวันออกนะคะทุกคนแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวัดเขาแดงตะวันตก ตื่นเต้นนะนี่ไม่ใช่เคยมาที่ วันนี้เรามาเที่ยวกับแม่ พาแม่มาวัด
เห็นมุมสูงๆกันไปแล้วก็เดี๋ยวมาพาเข้าถ้ำกันมั่งนะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปถ้ำกันมีชื่อเรียกว่าถ้ำน้ำลอดเข้าแดงก็จะมีเขียนบอกว่าตรงไหนเป็นจุดอะไรเพื่อเราอีเดินไปนี่แม่นุ้ยก็คือเดินนำลิ้วไปแล้วว่าตอนที่เดินเข้าถ้ำนะความรู้สึกแบบว่าเย็นมากค่ะแล้วก็มีน้ำไหลลงมากันแม่นุ้ยเดินเข้ามาได้ฮิตเดียวก็ยับเดินไม่รอดแล้วเสียงว่าถ้าใครที่เคยมาก็จะรู้ว่าข้างในก็จะมีพระนอนนะคะทุกคนแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยค่ะแต่ว่านุ้ยเดินเข้าไปไม่ถึงนะเดี๋ยวพาทุกคนไปเล่ข้างบนกันพอเห็นข้างบนไอ้ยามันปันนี่เลยอยู่นี่จากใจจริงๆเลยนะคือแบบพัทลุงมีแบบนี้กันเนอะมันช่วยมากเลยค่ะทุกคนก้องจริงอะความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเลยนั่งหัวชาวอยู่อันที่แบบจักจักวงวงเดินข้าวรูนี่ไปออกปลารูนู่นเขาทำไว้ดีมากเลยค่ะก็คือว่ามีแสงสว่างอะไรตัวถึงเดินไปไหนก็ไม่ขี้คลาดนะมารอบนี้หลอกๆสักฮิตค่ะไม่ได้ไทยอะไรมามากก็เลยให้ชมความสวยงามของถ้ำหินปูนกันก่อนเดินเข้ามาก็คือแบบเหมือนห้องโถงขนาดใหญ่ๆเลยมีหินงอกหินย้อยในถ้ำก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ให้ได้สักการะบูชากันเพื่อใครมาเที่ยวนะ